เมื่อคืนมีอัปเดตมานะครับใน Toilet Tower Defense อัปเดตรอบนี้น่าแปลกใจมาก คือปกติแล้ว map นี้เนี่ยจะอัปเดตมาตามซีรีส์หลักนะครับ อาจจะมีตัวเสริมมาเองบ้าง คิดขึ้นมาเองบ้าง แต่รอบนี้นะครับ มีตัวนี้เข้ามา เนี่ย อันนี้คืออยู่ในอีก multiverse หนึ่งนะฮะ นั่นคือเจ้า Titan นาฬิกานะครับ รอบนี้มาอยู่ใน map นี้ นอกจาก Titan นาฬิกาแล้วนะครับ มีเจ้าเมสที่บินได้นะครับ ติด jetpack ตรงนี้ 2 ตัวเป็นตัวที่เป็น exclusive นะครับ ซื้อได้ตรงนี้ เจ้า Titan นาฬิกาผมซื้อมาแล้วนะฮะ แล้วก็เจ้าเมส เจ้า Titan นาฬิกาใน map นี้นะครับ เป็น exclusive ที่ราคาวางค่อนข้างแพงนะฮะ 2,000 เลยนะครับ ราคาเริ่ม เป็น exclusive ที่เป็น splash ด้วย damage 5,000 ไป 25,000 ครับ ระยะกว้างมากครับ 20 ไป 60 cooldown 2 วิไป 0.5 วิ DPS 2,500 ไป 50,000 นะครับ คนซื้อไปจะ100,000แล้วนะฮะ แค่วันเดียว แสดงว่าน่าจะใช้งานได้นะตัวนี้ คนซื้อไปเยอะ อ่ะ มาเลย โหมด Nightmare เริ่มจากเหมือนเดิม เลเซอร์ carry ไป ขอฟาร์มเงินแป๊บครับ ผมว่าเริ่มไม่ทันแล้วฮะ คงต้องวางแล้วครับ Titan นาฬิกามา ช่วยหน่อย เฮ้ย วางในช่องไม่ได้เหรอ เออ ตรงนี้ได้โอเค โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้กินพื้นที่มากเลย เริ่มต้น damage 5,000 นะครับ ระยะ 20 cooldown 1.8 วิ อันนี้คือได้ boost มาด้วยนะฮะ อยู่ในช่อง boost พอดี ก็เลยเป็น 1.8 วิ ของตกแต่งยังมาไม่ครบ ตอนนี้ตีปกติอยู่ มี skill หยุดเวลาไหม map นู้นมี skill ย้อนเวลานะ map นี้มีไหม เหมือนจะไม่มีฮะ แต่ไม่แน่อาจจะเป็นแบบ passive ทำงานเองอัตโนมัติ เดี๋ยวรอดูก่อน โอเค อัพอันนี้ก่อน หาเงินแป๊บ wave ที่ 12 นะฮะ เกือบไม่ทัน หาที่วางยากอะ่ะ ตัวใหญ่ ระดับ mythic godly เลยนะ ตัวใหญ่ขนาดนี้ ก็ถือว่าเร็วนะครับ ตีทีละ 5,000 cooldown 1.8 วิ ได้ boost มากันได้ด้วย เหมือนมีเกราะกันได้อีกครับ ผมว่าอัพก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่ทัน 2,500 damage เป็น 7,500 นะครับ ระยะ 40 ฮะ อ๋อ มีวงข้างนอกด้วย อ๋อ ยิงยิงยิงปืน ยิงปืน ยิงปืน ไม่ใช่ปืนย้อนเวลาใช่ไหม เป็น splash กันได้ด้วยเห็นไหม นั่งลงกั้นตีได้ด้วยฮะ ยิงปืนได้ อยู่ในตัวเดียว อ่ะ อัพตัวนี้ไปก่อน เพิ่มหน่อย พลัง cooldown นะฮะ ลดลงมา ตอนนี้เป็น 0.85 วินะครับ ตอนนี้ feel เหมือนอันนี้เลยนะ เหมือน mythic เดี๋ยวต้องดูว่าจะเก่งเท่า godly ไหม ดูจาก damage แล้วก็เยอะอยู่นะ damage แรงอยู่ เลเวลเต็มตัวหนึ่งนะฮะซันต้า อีก 2 ตัวหลับอยู่นะครับ 3,000 กั้นนานๆไม่ไหวครับหลับ เฮ้ย ตื่นตื่นตื่นเดี๋ยวนะ ทันไหมทันไหม น่าจะได้อยู่นะ ตัว boost หลับ ตัว boost หลับคือ boost ไม่ทำงานนะฮะ boost หายไปเห็นไหมฮะ ถ้าเขาหลับ โอเคได้อยู่ อันนี้ 350,000อัปเกรด 4,000 skip ไปถ้าอย่างนั้น อัปเกรดมา 4,000 damage เป็น 12,000นะครับ 12,500 ระยะ 45 cooldown 0.85 วิ ครั้งละ 12,000 ครั้งละ 12,000 ก็ถือว่าเร็วอยู่ เฮ้ยหลุดไปหลุดไปหลุดไป เฮ้ยหลุดไปได้ไงอย่าให้หลุดไป เนี่ยเจ้าพวก Parasite นะครับเกาะแล้วหลับนานเลย อ่ะจะได้อยู่ครับ เหมือน Parasite จะเยอะขึ้นนะ มีมาเกือบทุก wave เลย อัปเกรดขั้นต่อไป 6,000 อัพเลยดีกว่ามา damage เป็น 1,750 เฮ้ยรอบต่อไปลบอันนี้ระยะ 50 cooldown 0.85 วิยังเท่าเดิมเมื่อกี้สีเหลืองใช่ไหม คราวนี้ปืนยิงมาเป็นสีแดงครับ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนอกจากสีแดง มีผลอะไรไหมแต่วงกว้างขึ้นเยอะครับวงกว้างมาก 6,800 อ่ะสุดท้ายซันต้าเต็มไป wave ที่22เลยโอ้โห ทันมั้งทันมั้งทันมั้งทันทันน่าจะทันน่าจะทัน ข้างหลังหลักหมื่น ไม่เท่าไหร่โอเคได้อยู่ โอ้มีลุ้นฮะ คือตีแรงก็จริงแต่ว่ามีลุ้นครับเพราะว่าหลุดไปไกลอยู่อ่ะโอเคขั้นต่อไปครับ damage ลด กลายมาเป็น 15,000 ระยะ50 cooldown 0.43 วิ วงเท่าเดิม โอ้มีตัวใหม่มาด้วย ตัวนี้ไปไหนละโดนบัง ถือถังน้ำมันมาฮะถังสารพิษมาใส่หน้ากาก อ่ะอัพตัวนี้ก่อน 2,700 เลเวลเต็มไป cooldown เป็น 0.4 วิขั้นสุดท้ายกระโดดเป็น 20,000 เลยอ่ะขั้นสุดท้ายแพงมากครับ ถ้าแพงขนาดนี้ต้อง OP มากแน่นอนเป็นสีเขียวแล้วคราวนี้ นาฬิกาเป็นสีเขียวมันจะถึงไหมเนี่ยตรงนี้ไม่น่าจะถึง อ่ะตรงนี้ได้โอเค อ่ะ boost damage ไปด้วย 3,000 เอ้าลืม boost ให้ตัวนี้ลืมอัพให้ตัวนี้ก่อน อ่ะไม่เป็นไรฮะตอนนี้ได้ boost damage ไปด้วยนะครับ damage กลายเป็น 17,250 จาก 15,000 เมื่อกี้ cooldown ก็เท่าเดิมครับ 0.4 วิอันนี้คือสูงสุดแล้ว เพราะว่ารอบต่อไปไม่ลด แต่บวกวงมาอีก10นะครับ มาดูซิว่าจะไหวไหม ฮะเหมือนจะไม่หลับแล้วตอนนี้กันได้เยอะอ่ะ 20,000 สุดท้าย damage 28,750 นะครับระยะ60 cooldown 0.4 วิมี3วงฮะ มีข้างในมาเพิ่มอีกอันหนึ่งคืออะไร ข้างในคือปานาฬิกาไปครับดาวกระจายนาฬิกา แล้วมีผลอะไรไหมเฮ้ยเหมือนจะ slow มากขึ้นหรือเปล่าผมว่าเลเซอร์ออกดีกว่า ไปเลเซอร์ขอบใจนายมาก ขอ test ดูก่อนว่า slow จากอะไรนะฮะ slow ไหมเส้นแรกเหมือนจะไม่ slow เส้นที่2ก็ไม่ slow ครับไม่มี slow เลยฮะ แสดงว่าเป็น splash ที่ไม่ได้ slow เลย โจมตี3แบบแค่นั้นไม่มีการ slow โอเค 22,000เอาวางตรงนี้อีกตัวหนึ่งต้องหาที่ยืนให้ได้ครับก้าวขาเข้าไปนิดเดียวนะฮะเป็นสีแดงเลย <laughs> เบียดหน่อยก็ไม่ได้ อ๋ออ่ะได้ไหมไม่ได้ครับได้แค่ cooldown ตัวนี้ damage ไม่ถึงวง cooldown ถึง โอเค up มา วางยากมากตัวใหญ่เกิน เหลือขั้นหนึ่ง ช่วยกันไป2ตัว ไม่มี slow ผมว่าเลเซอร์มาช่วย slow หน่อยดีกว่าตรงนี้ ไม่มีไม่ได้อะ มันต้องมีมันต้องมี น่าจะวางเพิ่มได้สัก2ตัวนะฮะแต่ว่าวงของ damage เนี่ยน่าจะไม่ไหวแต่วง speed อะได้อยู่ แค่ speed ก็น่าจะพอแล้วมั้ง ยิงเร็วขึ้น 0.4 วินะฮะ อ่ะ 27,000 อัปเกรดไป เลเวลเต็ม 2 ตัว ใช้เงินเยอะในเลเวลหลังนี่แหละ วงที่ 3 นะฮะ โจมตี 3 แบบ wave ที่ 39 นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับ ผ่านไปอย่างสบาย มีหลับบ้างนะ คือกันได้แต่ว่าไม่100%มีหลับอยู่แล้วก็หลับนานด้วย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร กว่าจะฟื้นแต่ว่าหลับไม่พร้อมกัน ก็โชคดีไป อาจจะต้องมีตัวช่วย slow หน่อย เพราะว่าเขาไม่ได้เป็น AOE นะฮะทำไมยิงกันเยอะจังตุ้มตามตุ้มตาม เนี่ยฮะหลับนะครับ โดนไปเยอะก็หลับเหมือนกัน เนี่ยยิงเยอะมากเลยนะ ตัวไหนยิงอ่ะ หรือว่าเรายิง เรายิงเหรอ อ๋ออาจจะใช่ของเราสีเขียว เนี่ยของเราครับของเรา <laughs> มั่นใจได้เลยว่าของเรา โอเค ไม่ใช่ข้างในอย่างเดียว ยิงข้างนอกด้วย แสดงว่ายิงสลับกัน ถ้าเป็นสีแดงคือยิงสีแดงก่อน แต่ถ้าเกิดเป็นสีเขียวคือยิงเป็นระเบิด แล้วแต่รอบ วางเพิ่มดีกว่าครับ อีกตัวหนึ่งตรงนี้ ได้ไหม หาที่ยืนหน่อย ตรงนี้ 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 โอเค อัปเกรดไป 5 ตัวเลเวลเต็ม เนี่ย ยิงสีเขียวนะครับ ยิงระเบิด ปานาฬิกา ใช้มือต่อย ยิงด้วยปืนนะครับ มีทั้งสีเขียว สีแดง แล้วก็สีส้ม 3 แบบ ว่าไง Security Guard ตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็นักวิทยาศาสตร์นะฮะ2 ล้าน 4 5 ตัวเลเวลเต็มทันไหม จัดการทันหรือเปล่า ลูกน้องกำลังไป1.6 ล้านกำลังไป2 ล้าน 4นักวิทยาศาสตร์นะฮะ นักวิทยาศาสตร์กับ Toxic Mutant Toxic ไปแล้ว โดนไป Dual Claw กับ Buzzsaw มา2 ล้าน easy รอบนี้ ไปไม่ถึงไหน โดนเตาอบ เตาอบหลับไหม ไม่หลับครับกันได้ฮะ wave สุดท้าย ถ้าไปในโหมด Endless น่าจะไปถึง wave ที่100ไม่ยากนะครับ น่าจะไปได้อยู่ เพราะว่าอาจจะไม่ต้องใช้โดรน มีหลับอยู่บ้าง แต่ป้องกันเองได้ นี่คือ Titan นาฬิกานะครับ มาอยู่ใน map นี้ได้ยังไง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ